โอเคนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนคนนี้กันด้วยนะครับเขารับปั๊มเกมต่างๆนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับถูกเองนะครับก็มาฝากอุดหนุนเขาด้วยนะครับโอเคครับอินโทรเมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านทั้งคืน ดนเดือดเดินกลับมาตอนเช้าต้องโมคกือน้นำตาไหลาที่วงทีวีแมงโยกไป,กไปเอาหมดเลยข้าวของเครื่องใช้แมงก็เอาไอ้สันดาจึงเดินวนละวนเวียนจนสับโซนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยเดินขึ้นไปข้างบนขึ้นไปเปิดตู้เซฟเอาเงินก็ยังไม่ให้เราก็ลองมานับดูมันก็อยู่ครบ ฉันจึงตัดสินใจเปิดใต้ที่นอนเพราะฉันมีมังกรที่จะสอนไว้เพราะฉันเปิดแล้วฉันต้องตกใจฉันสอนมันไว้ใต้ที่นอนมันเอาบองกันชาฉันไปสาวเอาไว้ใต้ที่นอน มาเอาของกูไปพอยิงนึกก็ยิงแค้นมันก็ยิงโมไม่ใช่ของใหญ่โตมึงยังเอาไปหลดยนหลดเก่งมึงไม่เอาไปมึงมาเอาเฮียอะไรโจคัญชากูจะไปแจ้งตำรวจกูก็กลัวโดนจับเพราะยังมีคองลับที่กูซ่อนไว้ทั้งในตู้เสื้อผ้าและก็บนลัางคาแต่ที่อยู่ใต้ฟ้าแม่งอันตรายต้องเก็บเงินซื้อใหม่